สวัสดีครับเจอกันกับ
ครับสวัสดีครับ
เอ็น เอ พี นะครับผมพ่อบ้านหน้าหนวดวันนี้มาเจอกับช่องอะไรครับเนี่ย
เอ่อ บ๊วยบ้าพอกันครับ
บวยบ้าพอกัน
ครับ
<laughs> รู้จักแต่บ้าพอกัน <laughs> ไม่ได้เติมคำว่าบวย
ครับ
วันนี้พี่บวยพาผมมาทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อ พามายิงปืนสั้น ยิงช้า ห้าสิบ เมตรแล้วกัน
ยิงช้าห้าสิบเมตรอ่า
นะครับเป็นปืนเขาเรียกปืน free Pistol
อ่ามาดูดีกว่านี่
ได้ครับ
ปืน free Pistol นะครับ นี่อ๋อแล้วก็ระยะยิงอยู่ที่
ห้าสิบ เมตรครับ
ห้าสิบเมตร มือเดียว
มือเดียวครับ
อ๋อนี่ขนาดนี้ อันนี้ก็จะยิงสักสองสามนัดลองดูกระบอกซ้ายนี่คืออะไรพี่
ครับ ของ อันนี้เป็นตอสครับ ตอส สามสิบห้า เอ็ม ครับ
ตอสสามสิบห้า เอ็มอ๋อ
ครับ อันนี้เป็นไม่ ไม่เดิม ค่อนข้างจะตกแต่งขึ้นมานิดนึง ใส่คอมชดเชยแรง
ฮะ
recoil ไล่ถ่วงน้ำหนักปืนครับ
อืม แล้วก็ฝั่งขวานี่คือ
ฝั่งขวานี้จะเป็น เอ็ม ยู ครับ เอ็มยู
เอ็มยู
ห้าสิบห้าขีดหนึ่ง
ห้าสิบห้า
ครับ เป็นของไบคาน
อ๋อไปคาน
ครับ
นี่นะ โอเคเอาไหมแล้วก็เราใช้ลูกอะไรนะอิเล่
ใช้เป็น อีเล่ครับ เป็น E จริงๆแล้วก็คือเป็นลูก Remington Target แต่โรงงานอีเล่ทำให้ครับ
อืมอ่า อ๋อโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นจอเมื่อกี้ยิงไปนิดนึงแล้ว
ครับ
กว่าจะหาศูนย์เจอ
ครับ
ไม่ใช่ศูนย์หรอกกว่าจะนิ่ง <laughs> อ่ะเดี๋ยวฝากพี่
ได้ครับ
ไว้ลองดูให้นะครับมาลองดู
อ่า เดี๋ยวเรามาดูพี่เสแล้วกันนะครับ
ไม่กล้ายิงออกกล้องเลย ระยะมันไกลมาก
โอ้ย ผมเชื่อระดับมือพี่เสแน่นอน
ถ้ายิงนัดเดียวได้แล้วก็กลับบ้านเลย
<laughs> ป้ายยาครับ อันนี้คือการป้ายยา
เอาแค่เข้าเป้าพอ ขั้นตอนการยิงช่วยอธิบายใส่ลูกเข้าไปแล้วก็อ่าลงไปแล้วก็
ครับ
ปิดเนาะ
ครับ ปิดครับ
ปิดอย่างนี้นะเอาขึ้นอย่างนี้
ครับ
อ่าปิดแล้วก็ reset ไก
ครับ
ปึ๊บแล้วก็อ่าประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็สามารถจะยิงได้เลย
สามารถยิงได้เลยครับ
ซ้ายนะครับ อ่ะออกซ้ายบนใช่
อ่า
ผ่านเข้าได้โอเค
ขานเป้าได้ครับนี่ครับ
อ่ะหนึ่งนัดผ่านไป
หนึ่งนัดครับ
ลองดูนะครับเปิดชึบโอ้คลาสสิกมากเลยอันนี้ดีดด้วย
ครับ
อ่าลอง
ค่อนข้างที่จะคลาสสิกครับตัวนี้
เออนะแค่ระยะเนี้ยยิงมือเดียวให้เขาเป้าได้ก็เก่งแล้วผมยอมไม่บวยจริง ยิงไปได้
พยายาม มันท้าทายดีครับ
เออท้าทายดี มา reset ใจเนาะ แค่เมื่อกี้เห็นไหมขานได้เลยเพราะว่าใจร้อนไปหน่อยก็ผลักไกลไป
อืม
ของชัดเจน ซ้ายอีก ลงไปซ้ายไปต่ำอันนี้ชัดเจน โอเคประมาณนี้
ครับ
พอสองนัดพออายเขา
ขอบคุณพี่เสมากครับที่เข้ามาทดสอบเข้ามาแวะหากัน
<laughs> เนี่ย ยิงไปได้ไงพี่บวยเลย
มันสมันสนุกอะครับ ถ้าถามว่ายิงไปได้ยังไง
เดี๋ยวนะ
มันก็ มันต้องยิงอะถ้าในเมื่อโค้ชเขาให้ยิงก็ต้องยิงอะ
เรามาดูออสกันบ้าง
อ่า อันนี้มาดูตอสครับ
มันยาวกว่ากันไหมหรือเท่ากัน
เอ่อลำกล้องยาวเท่ากันครับ สิบสอง นิ้ว แต่อันนู้นจะดูยาวกว่าเพราะเป็นคอมครับ
สองนิ้ว อ๋อเพราะ body ของตัวปืนเนาะ
ครับ body ของตัวปืน
อ่ะ มีสามนัดลองดูยิงถึงสามนัดไหมหิวข้าวแล้วยังไม่กินข้าวเช้าเลยเนี่ย
อ๋อ แวะมาหากันก่อนเลย
พี่บวยบอกให้ยิงก็ยิงให้หมดกระสุนไม่ใช่ของเรา
<laughs> ได้เลย
ด้ามพอดีมากเลย
ครับ สรีระใกล้เคียงกันก็ดำใกล้ๆเคียงกัน
คือไม่กล้าเอานิ้วเข้าไกลอ่ะเห็นเห็นว่าสั่นๆอ่ะคือไม่กล้าเอานิ้วเข้าไกลอ่ะ
อืม ครับ
ไกลเบามากเนี่ยผมดูดูไกลนะ อยากพี่บวยไปถ่ายไกลให้เขาดูเลย เนี่ยนะ นี่แค่แตะเนี่ยเห็นไหม
อืม ลั่นแล้ว
ใครจะเอานิ้วเข้าไกลได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวบรรจุแล้วก็ยิงนะครับเทียนัดตรง อ่ะลองดูกัน น่าจะเข้ากลางมั้ง อ่ะห้าเลยสูงอย่างเงี้ย
อืม
เออกระบอกนี้ ต้องใจเย็นกว่านี้อ่ะลองดูนะครับ
ใช่ครับมันค่อนข้างที่จะหนักหน้า แล้วทำให้เรา ไม่ค่อยสบายเวลาถือ
เอ้ยชอบข้อดีดออกเลย
<chuckles>
เดี๋ยวเอาใหม่
อ่าเดี๋ยวดีดให้ดูใหม่เดี๋ยวดีดให้ดูใหม่
อ่า เราก็ดีดบอก เออยังไม่ได้เลยโอ้โห อ่ะ แล้วสุดท้ายอันนี้บีบปอกนะ โอ้ชอบจังเลย
อืม
เดี๋ยวขอแก้ตัว
ได้เลยครับ
อ่ะก็บอกนี่ดีกว่า ยังชอบอะไรนะใบคาน
ใบคานครับเป็น เอ็ม ยู พี่เสว่าอารมณ์เป็นไงสองกระบอก
ทำไม อารมณ์เป็นไงล่ะอันเนี้ยต้องเซตปืนดีๆแล้วก็เดินไกลส่วนอันเนี้ยเดินไกลเบาได้
อืม
น่าจะอันนี้น่าจะเหมาะกว่า ทีแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรพอลองยิงดูแล้วก็โอเค
ถ้าถ้ายิงแล้วรู้สึกชอบก็ชอบเลย
อ่าใช่แต่ว่าทรมานเรามีแน่ๆ
<laughs>
ใส่ควาย อ่าเสร็จไกล อ้าวหายเลยมีหนึ่งเลย
อืม
เออ
บางทีล้าครับมันเกิดจากการล้า
นะยากนะ
ล้าบางทีเรายิงติดต่อกันโดยไม่ได้พักอ่ะ
เนี่ยเนี่ย ยิงดีแค่ แปดแปดแปดเก้าใช่ไหม
ครับ
นอกนั้นก็แย่เลย
มัน ส่วนมากพวกนี้ยิงบางทีห้านัดพัก
ห้านัดพัก
ใช่ครับบางทีเล็งนานๆตาลาย
เริ่มแล้วติดใจขโมยลูกขโมยลูกต่อหน้าต่อตา
<laughs> เริ่มเริ่มลาย เอาเลยเอาเลยมีเยอะ
ต่อหน้าต่อตาเฮ้ยมันนะ
มันครับมันครับ
ถ้าดูแล้วนะเออ เอาแล้ว
เนี่ยป้ายยา ไหนๆก็มาทางสากลแล้วหนึ่งอ่ะก็ต้องมาอีกหนึ่ง
คนเรานี่นะ
แล้วพี่เสยยิงอัดลมอยู่แล้วอ่ะอันเนี้ยสไตล์เดียวกัน
เออ อ่ะเอาจะลองเดินไกลดีๆกับเขาบ้าง ดูเดินไกลก็ดีคือจังหวะเนี้ยเอาไว้ไว้พอเราจะหาไกลอ่ะมันหาไม่ค่อยเจอเพราะว่ามันวางไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ ถ้ายิงต่ออีกหน่อยเนี่ยผมว่าน่าจะโดนแล้วแหละ ไม่น่าทำกันได้ลงคอหรอก ลากกันมาป้ายยาชัดๆ
<laughs>
เข้าแล้ว มาเข้าแล้วอ่าเห็นไหมเนี่ยขานเป้าก่อนเลยเห็นไหม
น่ะเห็นไหม นั่นเห็นไหม
ขานเป้าไปเลย แล้วก็พอแล้ว
<chuckles>
รู้สึกว่าเอาเรื่อง
ครับ
เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยนะเนี่ยมา เรียบร้อยนะครับจบนะเอออันเนี้ยขานเป้าก่อนที่จะดูคะแนนด้วย
เรียบร้อยนะครับนะ อ่า
อ่าว่าเข้าแล้วเห็นไหม
เขาเรียกว่ามือพระกาฬ
อ่าพอยิงแล้วเรารู้แล้วคุยกับพี่บวยต่อดีกว่า
ครับ ครับ
ดี เดี๋ยวสลับอ่ะมาพี่บวย
ครับ
ต้องบอกก่อนว่ากีฬานี้มันเป็นกีฬาที่เป็นกีฬายิงปืนประเภทนี้เป็นประเภทที่ยากที่สุดในโลก
อืม
อ่าการยิงหกร้อยคะแนนเต็ม
ครับ
ไม่เคยมีใครยิงเต็มเลยในการแข่งขัน
โอ้ยากครับ
ในการแข่งขันนะไม่เคยมีใครยิงเต็มเลย
ครับ บ้านเรานี่ยิงกันไม่ไม่เกินห้าห้าแต่ผมน่าน่าจะไม่เกินห้าห้านะ
เออ ไม่ไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ
อ่าประมาณห้าร้อยห้าสิบ
อืม
สถิติโลก น่าจะอยู่ห้าร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบ
เห็นไหม ไม่ไม่ถึงหกร้อยเต็มจะถึงหกร้อยได้ไงดูปั๊บนู่น
อืม
<laughs> เนี่ยเราก็ยิงมือเดียวอย่างเงี้ย เออ
แล้วก็ล้มอีก
เดี๋ยวมันปัจจัยปัจจัยมันเยอะเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวพี่บวยพี่บวยมาที่กกทนี่มามาแข่งเนาะ
มาแข่งครับมาแข่งกีฬาเอา
เป็นไงบ้างพี่ผลการแข่งขัน
เมื่อวานห้าสิบเมตรได้ที่สี่ครับ
ได้ที่สี่ก็โอเคแล้วนะเพราะว่าครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกครับ
ในการแข่งรายการใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับรายการใหญ่ครั้งแรกแล้วก็เพิ่งยิงจริงๆแล้วปืนอันเนี้ยผมเพิ่งยิงได้ประมาณปีนึงประมาณปีนึง
โอ้ยินดีด้วย เก่งนะยิงได้เก่งมากนะเออ
ก็มันยิงสไตล์อัดลม
เออ
อืมแค่นั้นเอง
วันนี้จริงๆเขาไม่ได้มาให้ผมมาลองอะไรหรอกมาป้ายยาอะไรเลยเออจริงๆเอาตรงๆนะไอเราก็แอบเกลียดเล็กน้อยนะโอ้พี่ลูกเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยนะถ้าเราโดนเข้ามาแล้วก็เสียตังค์
<chuckles> อืม เออ <chuckles> นี่แหละครับเขาเรียกการป้ายยา
เออโอเคขอบพระคุณพี่บวยมากมากครับวันนี้
อืม ครับได้ครับ
อ่ะอุตส่าห์มาแล้วก็ไหนๆเพื่อนมาแล้วก็มาเยี่ยม
ได้ครับ
คุยกันตั้งนานเนาะโอเคครับบ๊ายบายครับผม
ครับครับ ครับสวัสดีครับ